สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาธารณสุขสร้างสุข ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร วิทยุเพื่อการศึกษาสร้างปัญญาสู่มวลชนค่ะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ในวันนี้นะคะพบกับดิฉัน ดร.มนัสวี พานิชนอก อาจารย์ประจำสาขาวิชาอนามัยสิ่งแวดล้อม คณะสาธารณสุขศาสตร์ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางรายการรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.พันทิพย์ หินหุ้มเพชร ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายประกันคุณภาพการศึกษา คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งท่านได้ให้เกียรติมาให้ความรู้กับพวกเรานะคะ ในเรื่องการจัดการน้ำสะอาดในโรงเรียนพร้อมรับเปิดเทอมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์จากสถานจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมานี้นะคะ ส่งผลให้โรงเรียนต่างๆ ทั้งใน กำกับของรัฐบาลเองแล้วก็เอกชนนะคะ ได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือบางแห่งนะคะ ได้ทำการจัดการเรียนการสอนสลับกันทั้งในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออนไซต์ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะนั้นนะคะ ก็จะทำให้หลายๆโรงเรียนนะคะ ในช่วงที่มีการสอนออนไลน์เนี่ยนะคะ บุคลากรอาจารย์ต่างๆ ก็อาจจะต้องสอนกันอยู่ที่บ้านนะคะ ทำให้โรงเรียนเนี่ยค่ะมีอาจารย์มาประจำลดน้อยลงนะคะ ไม่มีผู้ที่จะมาดูแลอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ อุปกรณ์การเรียนการสอนรวมไปถึงอาคารสถานที่ด้วยนะคะ ก็อาจจะเกิดความชำรุดเสียหายนะคะ โดยเฉพาะอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคน้ำในโรงเรียนนะคะ เช่นเครื่องกรองน้ำนะคะ ตู้กดน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ ภาชนะบรรจุน้ำดื่มนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้ เกิดการปล่อยทิ้งนะคะ ไม่ได้รับการดูแลนะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำรุด การแตกรั่ว หรือเสื่อมสภาพ หรือหมดอายุการใช้งานนะคะ ดังนั้นนะคะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจนะคะ ในส่วนของการจัดหาน้ำสะอาด หรือนะคะ การเตรียมน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อการบริโภคของนักเรียนทั้งบุคลากรด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกับอาจารย์พันทิพย์หินหุ้มเพชรนะคะ เกี่ยวกับการจัดการน้ำสะอาดในโรงเรียนพร้อมเปิดเทอม อาจารย์คะ เราจะมีวิธีหรือขั้นตอนในการที่จะจัดเตรียมน้ำสะอาดในโรงเรียนได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์มนัสวีค่ะ นอกจากในส่วนของสถานการณ์โควิดแล้วยังเป็นช่วงฤดูฝนด้วยในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการจัดการน้ำสะอาดภายในโรงเรียนค่ะ ซึ่งสามารถทำได้ ใน สี่ ขั้นตอนนะคะ ประกอบไปด้วยขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการสำรวจค่ะ ขั้นตอนที่ สอง คือการซ่อมแซมค่ะ ขั้นตอนที่ สาม คือการทำความสะอาด และขั้นตอนสุดท้าย ขั้นตอนที่ สี่ การตรวจสอบความพร้อมของการทำงานตู้กดน้ำดื่มทั้งระบบค่ะ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์ช่วยกรุณาอธิบายรายละเอียดในแต่ละขั้นตอนว่าสามารถกระทำได้อย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
ยินดีมากเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการสำรวจ สำหรับขั้นตอนการสำรวจนะคะ จะเป็นการดำเนินการสำรวจบริเวณระบบการจัดการน้ำดื่มภายในโรงเรียนทุกจุดค่ะ ตั้งแต่ระบบท่อ ก๊อกน้ำ ถังสำรองน้ำ ตู้กดน้ำดื่ม หรือเครื่องกรองน้ำ ภาชนะบรรจุน้ำดื่มหรืออุปกรณ์สำหรับการดื่มน้ำ บริเวณพื้นที่รอบๆตู้กดน้ำดื่ม หรือเครื่องกรองน้ำดื่ม รวมไปถึงระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้อง เพื่อรวบรวมสิ่งผิดปกติ ความเสียหาย การเสื่อมสภาพ หรือการชำรุดของระบบการจัดการน้ำดื่มในโรงเรียน จากนั้นนำมาวางแผนซ่อมแซม แก้ไขปรับปรุง หรือบำรุงรักษาต่อไปค่ะ
ค่ะอาจารย์คะในขั้นตอนของการสำรวจนี้นะคะถ้าหากว่าเราสำรวจแล้วเนี่ยเราพบว่ามีบางส่วนที่มีการชำรุดเสียหายนะคะต้องซ่อมแซมนะคะเราก็ควรที่จะนะคะให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะในเรื่องของการจัดการระบบน้ำดื่มเนี่ยเข้ามาซ่อมแซมใช่ไหมคะอาจารย์คะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในส่วนของระบบที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าด้วยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยทั้งผู้ที่ซ่อมแซมเองแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจารย์คะขั้นตอนต่อไปเนี่ยมีอะไรละเอียดยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่สองนะคะ เป็นขั้นตอนที่เราเรียกว่าการซ่อมแซมค่ะ การดำเนินการการซ่อมแซมแก้ไขปรับปรุงนะคะ หลังจากที่เราได้รวบรวมปัญหาแล้วนะคะ เราก็จะมา จัดการแก้ไขปัญหาโดยการหาจุดที่มีการรั่วซึมนะคะ แตกหักชำรุดอุดตัน เช่นระบบท่อน้ำ ตัวตู้กดน้ำดื่ม การเปลี่ยนไส้กรองหรือสารกรองในเครื่องกรองน้ำที่หมดอายุหรือเสื่อมสภาพ ซึ่งวัสดุหรืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนก็ควรใช้อุปกรณ์ที่มีคุณภาพดี และอุปกรณ์ที่หาซื้อได้ง่ายนะคะ เนื่องจากหากมีการชำรุดเสียหายอีกครั้ง จะได้ดำเนินการซื้ออุปกรณ์ได้ง่ายไม่เสียเวลาค่ะ รวมถึงการเปลี่ยนสายไฟฟ้าหรือติดตั้งสายดินของตู้น้ำดื่ม ต้องได้มาตรฐานเพื่อให้เกิดความปลอดภัย และพร้อมใช้งานทันทีตอนเปิดเรียนค่ะ ส่วนในขั้นตอนที่สามนะคะ คือการทำความสะอาด ไม่ว่าจะเป็นถังพักน้ำ ภาชนะบรรจุน้ำดื่ม ตู้กดน้ำดื่ม แก้วน้ำดื่ม ก๊อกน้ำดื่ม ควรล้างทำความสะอาดด้วยน้ำยาทำความสะอาดภาชนะ จากนั้นนำแช่ น้ำที่ผสมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรค โดยใช้คลอรีนผงเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาหรือ สี่ถึงห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ซึ่งจะได้ความเข้มข้นของคลอรีนประมาณ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม โดยแช่ทิ้งไว้นานประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ส่วนตู้กดน้ำดื่มหรือถังบรรจุน้ำดื่มขนาดใหญ่ ควรเช็ดทำความสะอาดภายนอกตู้กดน้ำดื่ม ด้วยน้ำผสมคลอรีนตามความเข้มข้นดังกล่าวนะคะ คือ หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม ส่วนเครื่องกรองน้ำต้องการทำการล้างย้อน หรือที่เราเรียกว่า black wash นะคะ เพื่อทำความสะอาดไส้กรองหรือสารกรองด้วยค่ะ ส่วนบริเวณพื้นที่รอบๆตู้กดน้ำดื่มหรือเครื่องกรองน้ำควรเป็นพื้นที่เรียบ ไม่มีน้ำขัง สามารถทำความสะอาดได้ง่าย ตู้กดน้ำดื่มไม่ควรอยู่ใกล้แหล่งระบายน้ำเสีย และถังขยะมูลฝอย รวมถึงอยู่ห่างจากบริเวณที่มีฝุ่นละอองเกาะด้วยค่ะ
ค่ะจากการที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันทิพย์หินหุ้มเพชรได้กล่าวไปในส่วนของขั้นตอนที่สองและสามนะคะก็คือเป็นขั้นตอนของการซ่อมแซมแล้วก็การทำความสะอาดนะคะเราจะพบว่าเราควรที่จะซ่อมแซมอุปกรณ์ให้กลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะแล้วก็ถ้าหากว่ามีอุปกรณ์ที่จะต้องทำการเปลี่ยนนะคะก็ควรที่จะซื้ออุปกรณ์ที่มีคุณภาพดีแล้วก็หาซื้อได้ง่ายในท้องถิ่นนะคะแล้วก็ในส่วนของการทำความสะอาดก็ควรที่จะล้างด้วยน้ำผสมคลอรีนเข้มข้นหนึ่งร้อย พี พี เอ็ม นะคะทั้งนี้ก็คือเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะอาจารย์คะในขั้นตอนสุดท้ายค่ะอาจารย์มีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์มนัสวีสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนการตรวจสอบค่ะ เป็นการตรวจสอบความพร้อมการทำงานทั้งระบบจัดการน้ำสะอาด เพื่อดื่มอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าทั้งระบบตั้งแต่ระบบท่อน้ำ อุปกรณ์ ตู้กดน้ำหรือเครื่องกรองน้ำ ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ มีความพร้อมและพอเพียงสำหรับการบริการน้ำดื่มแก่นักเรียน รวมถึงบุคลากรทุกท่านด้วยนะคะ นอกจากนี้แล้วเราสามารถประเมินคุณภาพน้ำดื่มด้วยชุดทดสอบอย่างง่าย ไม่ว่าจะเป็นชุดทดสอบการปนเปื้อนของโคลิฟอร์มแบคทีเรียจากตู้กดน้ำดื่ม ถังคูลเลอร์น้ำดื่มด้วยชุด สิบเอ็ด อ หรือทดสอบปริมาณคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำประปาด้วยชุด อ สามสิบเอ็ด เพื่อให้เกิดความปลอดภัยยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะเราจะเห็นได้ว่าการจัดการน้ำสะอาดสำหรับดื่มภายในโรงเรียนนั้นนะคะถือเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วงนี้ที่ยังคงมี การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่นะคะ การดื่มน้ำจากตู้กดน้ำดื่มนะคะผู้ที่กดน้ำดื่มนั้นนะคะก็ควรที่จะระมัดระวังตัวเองนะคะไม่ให้ไปสัมผัสบริเวณหัวจ่ายของตู้กดน้ำนะคะแล้วก็ในส่วนของภาชนะที่บรรจุน้ำดื่มนะคะไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำแก้วน้ำนะคะก็ไม่ควรนำมาใช้ซ้ำนะคะถ้าเราใช้แล้วเนี่ยนะคะก็ควรที่จะนำเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนที่เอามาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะ นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะในกรณีที่นะคะมีนักเรียนจำนวนมากเนี่ยนะคะมารอเข้าคิวที่จะกดน้ำดื่มเนี่ยก็ควรที่จะเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะคะเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการสาธารณสุขสร้างสุขก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ หวังว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการน้ำสะอาดในโรงเรียนพร้อมรับเปิดเทอมนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ สำหรับข้อมูลที่ทางรายการได้จัดเตรียมมาในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขที่ได้ให้ข้อมูลนะคะในในหัวข้อการจัดการน้ำสะอาดในโรงเรียนพร้อมรับเปิดเทอมนะคะ ทางรายการต้องขอขอบพระคุณดรผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพันทิพย์หินหุ้มเพชรนะคะ ที่ได้ได้กรุณามาให้ความรู้ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะดรมนัสวี พานิชนอกผู้ดำเนินรายการนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะ กับรายการสาธารณสุขสร้างสุขในคราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ